มีหลายคนถามผมนะครับว่าปัจจัยไหนก็ตามที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็พยายามที่จะนึกนะครับแล้วก็รวบรวมมาเป็นไอเดียว่าผมมีความเชื่อแล้วก็แนวคิดยังไงบ้างนะครับ โดยที่สำคัญที่สุดนะครับมีประเด็นหนึ่งที่คนมักจะถามผมเรื่อยๆเลยว่าโชคมีผลต่อความสำเร็จของผมหรือไม่นะครับผมก็ต้องตอบว่าผมเนี่ย เป็นคนโชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคมีผลต่อความสำเร็จอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้โชคเพียงอย่างเดียวในการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถควบคุมโชคได้แต่คุณสามารถทำให้คุณเนี่ยมีโชคดีเกิดขึ้นได้ในชีวิตยิ่งคุณพยายามเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีโชคมากขึ้นเท่านั้นครับ เรามาดูกันเลยครับว่าแนวคิดของผมที่ทำให้ประสบความสำเร็จในอายุยังน้อยมีอะไรบ้างข้อแรกครับคือการตั้งเป้าหมาย นะครับ ความฝันของผมนะครับคือ ความปรารถนาว่าจะเป็นเศรษฐีให้ได้ก่อนอายุ30ปีนะครับ แล้วก็ ข้อที่2คือการคิดย้อนกลับจากอนาคตมันคืออะไรครับเขาเรียกว่า begin with the end in mind หมายถึงว่าอะไรก็ตามคือสิ่งที่คุณต้องการให้คุณคิดไว้ล่วงหน้าเลยนะครับถ้าตอนนี้คุณอายุ20คิดไปเลยว่า10ปีข้างหน้าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนคุณจะคบเพื่อนแบบไหนคุณจะมีทรัพย์สินยังไงคุณจะอยู่บ้านแบบไหนคุณจะขับรถอะไรคุณจะเดินทางท่องเที่ยวแบบไหนนะครับคุณจะมีอะไรในชีวิตคุณบ้างคุณสามารถที่จะคิดหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณตอนนี้คุณคิดไปข้างหน้ายาวๆคุณสามารถที่จะคิดได้เลยว่า เมื่อเวลานะครับที่คุณหมดลม เป็นลมหายใจสุดท้ายแล้ว คุณจะคิดย้อนกลับถึงเรื่องอะไรบ้างมีอะไรในวันนี้ที่คุณเสียใจในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำบ้าง แล้วพอผ่านช่วงนั้นไป ไปถึงงานศพของคุณคุณอยากฝากอะไรไว้ให้โลกใบนี้บ้างคุณอยากที่จะให้คนที่เขาอยู่นะครับพูดถึงคุณในแง่ไหนบ้างมีใครจะมาร่วมงานศพมีใครที่คุณรักมีคนที่คุณเนี่ยสนิทและมีมิตรภาพที่ดีมีอะไรที่คุณเนี่ยยังเสียดายแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลากับเขาวันนี้ดูเสร็จพอสตรงนี้เราออกไปพูดกับเขาคุยกับเขาแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณมีความหมายได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปครับวาดภาพทุกด้านจากคุณจากจุดที่คุณต้องการครับธุรกิจการงานการเงินอิสรภาพความสัมพันธ์ครอบครัวมิตรภาพสุขภาพหรือคุณจะสร้างอะไรกับสังคมคุณสามารถที่จะสร้างชีวิตของคุณได้จากจุดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณมีความสามารถที่จะใช้และเปลี่ยนชีวิตที่คุณต้องการอะไรก็ตามที่เราอยากให้สำเร็จในชีวิตล้วนขึ้นอยู่กับเราทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับย้อนกลับไปตอนที่โครงการแรกผมยังไม่เสร็จนะครับ ผมเนี่ยเขียน เป้าหมายในอนาคตนะครับหากดูในปัจจุบันมันอาจจะเป็นเรื่องที่ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยครับในขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่นักศึกษายังเรียนไม่จบเลยโครงการก็ยังลูกผีลูกคนนะครับมีโอกาสจะล้มได้สูงนี่ครับแต่ผมเนี่ยก็ตัดสินใจว่าผมต้องก้าวข้ามไปแล้วก็อยากตั้งเป้าหมายในการเงินให้กับตัวเองนะครับ ผมได้บรรลุเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตนั่นคือการได้ครอบครองเงินจำนวน300ล้านบาท เงินจำนวนนี้หมายถึงเป้าหมายของชีวิตอิสระจากความมั่นคงปลอดภัยรู้สึกตื้นตันของความอุดมสมบูรณ์นะครับพลังงานจักรวาลนะครับด้วยแผนการเริ่มต้นลงทุนอันรวดเร็วเฉลียวฉลาดทำให้รวิโรจน์ พลเสถียรมีทรัพย์สินเกิน300ล้าน ก่อนอายุครบ32ปี31ธันวาคม2014นะตอนนั้นตกเลขด้วยนะครับ <laughs> คำนวณตัวเลขกับอายุผิดด้วยนะครับ แต่ประเด็นก็คือ เวลาผ่านไป10ปี มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้เรียนทางด้านสายการเงิน จะสามารถที่จะลงทุนในอสังหาและมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตัวเองเคยเขียนไว้หลังจาก10ปีครับ วันนี้ผมก็อยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นเขียนเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ หลังจากที่คุณมี รายได้มีเงินมีชีวิตอย่างที่คุณต้องการผมอยากให้คุณใช้ชีวิตทำในสิ่งที่รักครับ ผมได้รับคำถามบ่อยๆนะครับว่าเราควรเริ่มต้นจากจุดไหนเพื่อประสบความสำเร็จคำตอบนั้นง่ายมากเลยครับ คือขอให้คุณเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณสามารถโดยเฉพาะวางสิ่งที่คุณเนี่ยชอบไว้ก่อนทำสิ่งที่คุณชอบทั้งหมดดูว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหมนะครับ เพราะว่าอะไรผมถึงแนะนำอย่างนั้นครับเพราะแม้คุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคุณไม่สามารถที่จะทำเงินได้มากจากมันแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความหมายซึ่งสิ่งนั้นน่ะเงินก็ซื้อไม่ได้ ครับ เขาบอกว่ายิ่งคุณทำสิ่งที่คุณรักแล้วเงินก็จะยิ่งตามมาครับขอให้คุณมีวิสัยทัศน์แล้วก็มองทุกอย่างระยะยาวการเดินสวนกระแสในช่วงเริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในระยะยาวครับ เนี่ยครับ ผมรักที่จะออกไปดูไซต์ออกไปคุมงานก่อสร้างออกไปดูทำเลที่ดีแล้วก็ครอบครองทรัพย์สินได้นะครับจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานอยู่ผมเคยเกษียณไปแล้วนะครับตั้งแต่ตอนอายุ 26 หนึ่งรอบแล้วผมก็เดินทางเที่ยวรอบโลกแล้วก็ หาประสบการณ์ต่างๆมากมายนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ ผมไม่ได้รักมัน ผมชอบการเดินทางนะครับทุกคนก็คงชอบการพักผ่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดโฟกัสในสิ่งที่คุณเนี่ยเกิดมาเพื่อทำมันคุณไม่มีเรี่ยวแรงในการตื่นมาตอนเช้าว่านี่คือสิ่งที่คุณอยากทำนั่นคือคุณไปผิดทางแล้วครับผมสามารถเกษียณได้แค่ปีเดียวครับสุดท้ายผมต้องกลับมาทำงานในสิ่งที่ผมรักเพราะว่านั่นน่ะทำให้ทุกวันที่ผมทำผมมีพลังผมมีความกระตือรือร้นแล้วก็รู้สึกว่าผมได้ทิ้งอะไรที่สำคัญสำคัญไว้กับโลกใบนี้ครับ ข้อที่3ครับถัดมาเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จครับ หา role model หรือไอดอลนะครับเรียนรู้ Key Success และคุณสมบัติของคนที่เราอยากจะเป็นอย่างเช่นของผมนะครับ Warren Buffett ครับเขาบอกว่านะครับให้สร้างรายได้หลายทางนะครับแล้วก็ เราเนี่ยจะต้องออมเงินนะครับไว้ลงทุนก่อนที่จะไปใช้จ่ายแล้วเหลือเงินลงทุนเนี่ยแทบจะไม่ทำให้คุณเนี่ยสร้างความมั่งคั่งได้นะครับ แล้วก็ในการลงทุนเขาบอกว่าอย่าลงทุนในตะกร้าใบเดียวนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ครับเขาบอกว่าในเมื่อเราต้องคิดแล้วไม่ว่ายังไงเนี่ยขอให้คิดใหญ่ไปเลย แล้วก็ริชาร์ดแบรนสันนะครับเจ้าของธุรกิจนะครับกว่า 400 บริษัทนะครับทั้งสายการบินหรือแม้แต่พาคนเนี่ยไปเดินทางท่องเที่ยวในจักรวาล นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมีคนเนี่ยมาเสนอโอกาสที่แบบ Amazing มากเลยโอกาสใหญ่ให้คุณนะครับแล้วคุณเนี่ยไม่ชัวร์ว่าคุณสามารถทำได้ไหมขอให้คุณบอกว่า ได้ไปก่อนแล้วหาวิธีทำทีหลังครับ หรือไม่ต้องเป็น role model ที่ประสบความสำเร็จที่เป็นบุคคลก็ได้นะครับคุณอาจจะเห็นนะครับอาคารในแบบที่คุณอยากจะเป็นเจ้าของอย่างผมเนี่ยผมเห็นอาคารเป็นศิลปะ ทั้ง กึ่งหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินอีกกึ่งหนึ่งเป็นเรื่องของความสวยงามผมก็เลยตั้งใจที่จะใช้ชีวิตนะครับให้มีความหมายทิ้งอาคารที่เป็น signature เป็นลายเซ็นของผมเนี่ย ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ยกระดับมาตรฐานของธุรกิจที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยให้สูงขึ้นแล้วก็มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ครับ ทุกปัญหาคือบทเรียนผมได้เกริ่นล่วงหน้าแล้วนะครับที่สาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยมีโชคดีเพราะอะไรครับ เพราะผมเนี่ยได้ลองทำธุรกิจเยอะกว่าผมจะมาลงทำธุรกิจอสังหาและประสบความสำเร็จนะครับก่อนหน้านี้ผมล้ม เจ๊งหรือไม่เกิดผลสำเร็จนะครับในธุรกิจมา 8 ธุรกิจธุรกิจอสังหาเป็นธุรกิจที่ 9 ภายในเวลาอันสั้นแค่ 4 ปีเท่านั้น นะครับทำให้ผมเนี่ยพบเจอสิ่งที่ผมชอบแล้วก็รักแล้วก็ทำได้ดีอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีปัญหาเท่าไหร่ ขอให้มั่นใจได้เลยครับว่าความสำเร็จนั้นกำลังใกล้เข้ามายิ่งคุณเจอปัญหาใหญ่เท่าไหร่ความสำเร็จนั้นก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้นเวลาที่ ชีวิตนะครับเขาจะให้ของขวัญรางวัลชิ้นใหญ่กับคุณมันจะผูกริบบิ้นแล้วก็โบมาด้วยปัญหานั่นแหละครับ เวลาที่มีปัญหานะครับคุณเป็นผู้เลือกครับเลือกที่จะหยุดหรือเลือกที่จะไปต่อ เนี่ยครับ ผมตอนที่ยังเป็นนักศึกษาคุมงานก่อสร้าง ทิ้งไว้ให้ในสภาพนี้นะครับ ทิ้งงานไปนะครับเวลาที่คุณเจอปัญหามี2ทางเลือกเสมอตอนนั้นผมอายุ23นะครับเป็นเจ้าของบริษัทมีความรับผิดชอบแล้วแล้วก็มีลูกน้องนะครับที่จะต้องจัดการแล้วและที่สำคัญที่สุดมีหนี้สินที่จะต้องผ่อนแล้ว นะครับ ผมเจออะไรมามากมายระหว่างนั้นเลยนะครับด้วยความไม่รู้นะครับผมเกือบทำที่บ้านล้มเพราะเป็นหนี้ นะครับ ผมตัดสินใจนี่ครับ เปลี่ยน หนี้สินนะครับให้เป็นทุนเปลี่ยนเจ้าหนี้มาเป็นผู้ถือหุ้นรอดตายในธุรกิจแรกอย่างฉิวเฉียดด้วยความไม่รู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์แต่สุดท้ายนี้ประสบการณ์โครงการแรกทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับอีก6ปีถัดมา ถ้าตอนนั้นผมตัดสินใจนะครับล้มเลิก ก็คงไม่มีผมในวันนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอ ปัญหามันจะมี2ทางเลือกเสมอครับ ทางเลือกแรกครับ เป็นทางเลือกที่คุณตัดสินใจว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับคุณ คุณล้มเลิกแล้วหลังจากนี้ คุณจะรักษาตัวเองให้อยู่ในโซนปลอดภัย comfort zone ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีก ปัญหานี้ใหญ่กว่าคุณปัญหานี้ใหญ่กว่าผมหลังจากนี้ผมจะกลับไปเป็นเภสัชผมจะไม่กล้าทำธุรกิจที่ใหญ่อีกแล้วผมจะไม่ยุ่งกับเงินกู้หรือว่าทำโครงการใหญ่อีกแล้ว หรือ2คุณตัดสินใจทำตัวให้ใหญ่กว่าปัญหาครับ มีปัญหาอะไรคุณก็แก้ไปเวลาที่มีปัญหายิ่งเข้ามาใหญ่ตัวคุณก็ยิ่งต้องยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้นสามารถจัดการกับปัญหาแก้ไปทีละเปาะสามารถที่จะรีไฟแนนซ์สามารถที่จะหาผู้รับเหมาชุดใหม่สามารถที่จะหาเงินมาหมุนเพื่อทำให้โครงการเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อไปได้ถ้าโครงการหมุนไปไม่ได้ทุกอย่างก็จบลงคุณตัดสินใจข้อแรกปิดทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นชีวิตคุณคุณก็จะไม่กล้าก้าวมาจุดนี้อีกแล้วครับหรือถ้าเกิดคุณเลือกอย่างหลัง คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาหลังจากนี้เจอปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับมันก็จะไม่กลายเป็นปัญหาของคุณอีกต่อไปคุณขยายตัวใหญ่ขึ้นคุณมองภาพไปที่ว่าหลังจากแก้ปัญหานี้ได้คุณจะได้รับรางวัลอะไรเป็นผลสำเร็จ ประสบการณ์ที่ติดตัวคุณ ความมุ่งมั่นฮึกเหิมที่คุณสามารถผ่านปัญหามาได้หลังจากนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักต่อไปครับเมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ใหญ่พอคุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย เกิดมาเพื่อมันเลยนะครับ วางแผนการเงินแล้วก็การลงทุนครับเข้าใจกุญแจ3ดอกของความมั่งคั่งนั่นก็คือเงินต้นผลตอบแทนแล้วก็ระยะเวลาเข้าใจความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินนะครับนึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงรถยนต์นะครับกับอสังหาไว้ก่อนนะครับลงทุนเร็วทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของคุณคือเวลาไม่ใช่เงินนะครับอสังหาหรือการลงทุนอื่นๆคุณลงทุนในเวลาทั้งนั้นนะครับ ผมขอยกคำพูดของไอน์สไตน์นะครับเขาบอกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลกนั่นก็คือดอกเบี้ยทบต้นครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยหรือว่าใครก็ตามที่เข้าใจนะครับหาเงินได้แล้วสามารถที่จะลงทุนเนี่ย นะครับ เขาก็จะร่ำรวยแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจก็ต้องชดใช้นะครับ เพราะว่าอะไรครับนี่ครับคือเส้นของ simple interest ครับการลงทุนแบบปกติแต่นี่คือการลงทุนแบบทบต้นเส้นสีแดงเห็นไหมครับขึ้นไปแบบเร็วกันมหาศาลเลยนะครับ ถัดไปครับกล้าที่จะรับความเสี่ยงนะครับนี่คือช่วงที่ผมเนี่ย นะครับ เดินทางนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวรอบโลกมีอยู่ประสบการณ์หนึ่งที่ผมไม่มีวันลืมเลยนั่นก็คือ การขึ้นเครื่องบินครับ มันก็ธรรมดานี่นะใครๆก็ขึ้นได้ แต่ว่าเวลาล่อนลงนะครับความแตกต่างอยู่ตรงนี้ครับพอขึ้นไป ชักเริ่มเสียวแล้วครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราวางแผนจะกระโดดลงมาจากเครื่องบินครับ การที่คุณกระโดดลงมา free fall 1นาทีนะครับตอนนั้นเป็น60วินาทีที่ ยาวนานที่สุดในชีวิตของผม แต่มันทำให้ผม ได้เห็นเส้นขอบโลกแบบนี้เลยครับ ประเด็นที่ผมอยากจะบอกคืออย่างนี้ครับเขามีการสำรวจสอบถามผู้สูงอายุถ้ามีโอกาสย้อนกลับไปได้ในอดีตคุณจะทำอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง ข้อแรกนะครับคำตอบที่ได้รับส่วนใหญ่คือ จะลองเสี่ยงทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะกังวลถึงความล้มเหลวและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้น้อยลง เพราะเขาจะรู้ว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องต่างๆเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขาข้อ2คือจะกังวลเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องความสำคัญของงานให้น้อยลงเพราะความกังวลส่วนใหญ่มักจะคลี่คลายด้วยได้ด้วยตัวมันเองแล้วก็มักจะกลายเป็นเรื่องไม่สำคัญในภายหลังเมื่อเรามองย้อนกลับไปนะครับและข้อสุดท้ายใช้เวลาหยุดคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญต่อพวกเขาอย่างแท้จริงครับ ถัดมานะครับ นี่ครับเป็นเรื่องความล้มเหลวผมจะบอกให้คุณทราบว่ายิ่งคุณล้มเหลวเนี่ยคุณก็ยิ่งประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับ ตัวอย่างแรกครับ คนนี้ครับไมเคิลจอร์แดน ตำนานนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับชาวอเมริกันนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ในตอนมัธยมเขาถูกคัดออกจากทีมโรงเรียน ในชีวิตเขาชูตลูกบาสเนี่ยครับพลาดมากกว่า 9,000 ลูกแล้วก็เขาแพ้มากกว่า 300 เกมแล้วมีอยู่ 26 ครั้งนะครับที่เขาเป็นคนชูตลูกวินาทีสุดท้ายแล้วก็ตัดสินเกมแล้วก็พลาดครับ เขาพลาดในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำอีกในชีวิตของเขานั่นแหละครับทำให้เขาประสบความสำเร็จ หรือถัดมานะครับ ทุกคนคงเคยเห็นภาพนี้นะครับอับราฮัมลินคอล์น นะครับเขาไม่ใช่คนที่เก่งอะไรเลยแต่ประสบความสำเร็จเป็นประธานาธิบดีนะครับที่คนจดจำมากที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับ ของอเมริกานะครับลองดูชีวิตของเขาสิครับนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มจาก นี่ครับตกงาน นะครับ แพ้ ในการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ทำธุรกิจล้มละลายแพ้การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง คนรักของเขาเสียชีวิตเกิดปัญหาทางโรคประสาทแล้วก็แพ้การเลือกตั้งทั้งหมดนะครับอีก7ครั้ง แต่สุดท้าย เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทำให้ ผู้คนเนี่ย จดจำเขาฐานะของประธานาธิบดีคนแรกนะครับที่เลิกระบบทาส ถัดมาครับเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอจิมรอนครับเขาบอกว่าคนรวยนะครับ เป็นเจ้าของห้องสมุดขนาดใหญ่คนจนเป็นเจ้าของทีวีขนาดใหญ่ครับ หนังสือที่แนะนำในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับเคล็ดลับการลงทุนอสังหาของผมนะครับได้สรุปมาแล้วนะครับหลักคิดและการวางแผนในการลงทุน เข้าใจช่วงจังหวะวัฏจักรนะครับแล้วก็เลือกชนิดหลักทรัพย์ที่จะลงทุนเลือกทำเลนะครับในเรื่องของ site แล้วก็ location รู้จุดดีจุดด้อยแล้วก็ศึกษาคู่แข่งในเรื่องของตลาดรู้จักตลาดนะครับ demand supply ตลอดจน competitor analysis มาดูว่าคู่แข่งเราเป็นยังไงนะครับตรวจสอบปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนนะครับอัตราเงินเฟ้อดอกเบี้ยการจ้างงานการเติบโตของประชากรเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับโอกาสผลตอบแทนและความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงกับเรื่องของการเงิน คัดกรองการลงทุนครับกฎของ113 แล้วก็ 1 ยิ่งคุณออกไปดูทรัพย์เท่าไหร่โอกาสที่คุณจะได้ทรัพย์ที่ดีก็มากขึ้นเท่านั้นยิ่งคุณดูเยอะโอกาสผลตอบแทนก็ยิ่งเยอะตามนะครับ วัดมูลค่าทรัพย์สินค่าการผลตอบแทนวิเคราะห์แนวโน้มอนาคตบริหารงบเงินทุนนะครับ ลดความเสี่ยงแล้วก็ที่สำคัญที่สุด take action ครับตัดสินใจลงทุน หนังสือสำหรับการลงทุนในอสังหานะครับ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยก้าวนำคนอื่นไปอย่าง รวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เพราะว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าคุณจะนึกเสียดายในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะครับความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของเงินเพียงอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงรูปแบบการมีชีวิตในแบบที่คุณเลือกด้วยครับ ตัวผมเดินทางมามากกว่า 30 ประเทศแล้วทั่วโลกหลังจากที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลานะครับเพราะว่ายิ่งผมเดินทางผมก็ยิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้นขอให้คุณเนี่ยครับออกไปเดินทางสัมผัสแล้วก็เห็นโลกเขาทำความเข้าใจโลกด้วยตาของคุณเองด้วยประสบการณ์ของคุณเองคุณจะเห็นว่าบางสิ่งที่มันเคยสำคัญ กลับไม่สำคัญเลยในอีกวัฒนธรรมหรืออีกประเทศหนึ่ง คุณจะเข้าใจข้อดีจุดอ่อนจุดแข็งของตัวคุณเอง ได้มากขึ้นคุณจะเข้าใจตัวคุณเองครับได้มากขึ้นผ่านการเดินทางในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับขอให้คุณเนี่ยใช้เวลาเพื่อคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงของคุณนะครับ นี่ครับ คุณแม่ของผมนะครับท่านได้ early retire ออกมาได้ นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผม ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วก็การงาน ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมดห่วง นะครับ คุณแม่เขาก็ ภาคภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับผมก็ขอฝากเรื่องของ ความสำเร็จในชีวิตของคุณด้วยนะครับ อย่าเดินตามความสำเร็จหรือว่าการเงินเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่เว้นที่ว่างไว้ให้กับคนที่เขาจะชื่นชมหรือมีความสุข ความสำเร็จ ของคุณ นะครับมากกว่าตัวคุณเอง นะครับ แล้วก็ บางทีคุณก็ไม่รู้หรอกว่าคนใกล้ตัวของคุณเนี่ย มีเวลาที่จะชื่นชม และก็ได้มองเห็นความสำเร็จของคุณได้แค่ไหนนะครับทุกๆวันอยากให้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ระหว่างที่คุณเดินตามเป้าหมายความฝันของคุณ คุณก็ต้องให้เวลา และก็ทำให้ชีวิตของคนที่คุณรักมีความหมายด้วยนะครับตอนนั้นเป็นงานเปิดตัวหนังสือ ของเล่มแรกของผมในชีวิตนะครับซึ่งคุณแม่เขาก็มานั่งให้กำลังใจด้วย นะครับ รู้ว่าคุณต้องทำเพื่ออะไรนั่นแหละจะเป็นแรงบันดาล ใจที่สำคัญที่สุดของคุณจะเป็นเพลิงจะเป็นเชื้อเพลิงจะเป็นแก๊สที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีวันยอมแพ้เพื่อความสำเร็จที่คุณเนี่ยจะเอาไปให้คนที่คุณรักเนี่ยได้เห็นนะครับยิ่ง why หรือว่าคุณประสบความสำเร็จไปเพื่ออะไรเนี่ย เหตุผลมันมีมากเท่าไหร่ก็มีแนวโน้มที่ทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ที่ความคิดแนวคิดของมาร์ตินลูเทอร์คิงครับนักสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวอเมริกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะบินอย่างน้อยขอให้คุณวิ่งถ้าคุณไม่สามารถที่จะวิ่งอย่างน้อยก็ขอให้คุณเดินและถ้าคุณไม่สามารถเดินอย่างน้อยก็ขอให้คุณคลานที่สำคัญที่สุดไม่ว่าอะไรที่คุณทำนะครับขอให้มันพาคุณก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างละน้อย ครับผมขอบคุณครับ